ไว้เจอกันเพื่อน เพื่อน
ไม่มาไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ตบอย่างนั้น ไม่ใช่มาโหเขา
อุ้ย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 เรียนได้แล้ว
ไอ้เหี้ยตบแรงเลยสัตว์
นี่น้อง Google พี่สงสัยมานานแล้วอะว่าน้องเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
เออ พวกกูเห็นมึงนอนขอโทษครับพี่
ลุกขึ้นเดินลุกขึ้นเดินสอง
เชี่ยโบ๊ท
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โทษพี่ผมไม่ได้ยิน ไปเล่นกันใหม่นะเว้ย
กูแค่ล้อเล่นเอง
บ๊ายบาย
คิดมากเว้ยเพื่อน
ผมว่าหัวใจผมเต้นผิดปกติครับ ฟังหน่อย
ก็ปกตินี่ค่ะ
อุ้ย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 
อย่างนี้ด้วยจะได้ตลกตลก
แหมเอาจริงใช่ไหม ผมแม่งหมดสตาหมดสต
ครูเรียนศรีกากีค่ะครูเรียนเขาครูเรียนศรีกากีมาทำไม
สมัยผม 18 ฝน 18 หนาว ผมเคยเป็นเด็กเสเพ ถ้าวันนั้นระเบิดไม่ด้าน จนทุกวันนี้ผมเอาดีมาได้เพราะว่า
คุณตาโมโหใครมาหรือเปล่าคะ
จริงใจครับ
พี่ตาหัวไม่เห็นเธอใช่ไหม
อะไร
อ้าว เขามาจากเหี้ยอะไรไม่เห็นเหี้ยอะไร
ถ้ามันแน่นบาทก็หยิบจากบาทไปใส่กระป๋องได้เอาไหม
เอาไปหมดเลยเหรอ
อะไรเนี่ยมันเข้า
ผมเลิกแล้วพี่ ผมหมายถึงยาพารา พาราเซตามอลพี่
อ๋อ
มันก็เล่นเลยหนาแล้ว
หลวงพี่ขำไหมเนี่ย มันหัวเราะจนน้ำตาไหลอะ
อะไรนะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มาเลยมา
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ไปบอกพอไปบอกพอ
โดนตีมา
เฮ้ยน้อง รถ
นี่แหละครับผมช่วยตัวเองได้ครับ ผมช่วยตัวเอง
ถ้ามึงไม่ได้กูมึงก็ไม่ชนะหรอกเว้ยไม่ชนะหรอกเว้ยเป้ง
เอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หนูตัวเก่งนะ
ทำอะไรไม่คิดไม่มีสติอันนี้ต้องกูรู้ให้ทันก่อนมันจะสายแผลที่เจ็บกว่ามัน